สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์ฝากถามถึงเรื่องลิซ่ามาไทยไม่ได้เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในขณะนี้จากกรณีที่ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลได้ออกเอกสารประกาศว่าลิซ่าไม่สามารถมาร่วมงานเขาดาวปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยได้แล้วเนื่องจากตารางคิวงานถูกกำหนดไว้หมดแล้วทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงในโซเชียลเป็นอย่างมากล่าสุดณวัฒน์อิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังประธานผู้ก่อตั้ง Miss Grand International ได้มีการแชร์เรื่องราวดังกล่าวพร้อมระบุความเห็นว่าติดต่อกันยังไงครับเขามีคิวงานอยู่แล้วหรือไม่ได้ติดต่อพูดกันไปเองฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรปลอบใจด้วยกันมาดูมิสแกรนด์แล้วกันครับแล้วพบกันที่ภูเก็ตครับทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีผู้เข้ามากดไลค์และกดรูปหน้าหัวเราะกันใหญ่นอกจากนี้ยังแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิคิดว่าตัวเองมีอำนาจไงอยากได้อะไรต้องได้ศิลปินพวกนี้เขามีตารางงานล่วงหน้ากันเป็นปีสองปีไม่มานั่นแหละดีแล้วไม่อย่างนั้นก็ผ่านงบประมาณอีกสงสารเด็กๆต้องมานั่งใช้เงินที่ติดค้างแล้วไม่ได้ใช้ประเทศไทยเราทรัพยากรการท่องเที่ยวดีที่สุดแล้วคนต่างชาติเขาอยากมาเขาก็มาเองไม่ต้องมามีลิซ่าเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ